อ้าว สวัสดีท่านผู้ชม <laughs> โอ้ย โดนแล้วพ้อกัน <laughs> บ่มีเวลา ทีหลังเฮาพันนี่บ่แม่นช่องอาชีพเพิ่น คิดพ้อบ่ได้ มันเมื่อใดจึงมาคุยกัน ยังให้เป็นทางการดอก <laughs> เพิ่งเริ่มต้น ท่านผู้ชมก็คิดได้คิดนำกัน อยากพ้อกัน คุยกันม่วนๆ โดนไปก็ ต่อไปก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำเด้อ <laughs> เฮ็ดไปเฮ็ดมาเกิดว่ามันดีมันนี่ก็คุยกันม่วนไป ให้มันผ่าน <laughs> ท่านผู้ชมท่านได้พ้อ เริ่มใหม่ เฮา รายการเฮาก็บ่แม่นรายการดีเด่นหยังดอก รายการธรรมดาบ้านเฮามักก็มาคุยกัน มีหยังก็คุยกันสู่กันฟังซื่อๆ ดอก เว้าเรื่องพ่อใหญ่มื้อนี้ว่าซั่น บ่เขาหลายมื้อ เว้าเรื่องหยังมื้อนี้ว่าซั่น <laughs> เรื่องการเมือง เนี่ย การเมือง ความฮู้หลายปานนั้นติพ่อใหญ่ บ่ ส่ำบ้านเฮา ส่ำเฮาคุยกันม่วนบ้านเฮานี่ล่ะ ส่ำผู้เฒ่าโสกันล่ะ ฮู้แหน่บ่ฮู้แหน่ ปูๆ ปลาๆ คิดว่าจั่งใดก็เว้าไปจั่งซั้น โอ้ บ่กล้าไปไกลปานดอก <laughs> ย้านอยู่ <laughs> เอาเบิ่งข่าวแซ่บบ่พ่อใหญ่คู่มื้อนี่ ท่านผู้ชมเบิ่งข่าวแซ่บบ่ คันได้เบิ่งข่าวทางตึกฝ่ายเจ้าของมักก็มีความสุขว่าติ ถืกใจว่าติ <laughs> คันได้เบิ่งข่าวทางบ่ถืกสเปคก็บ่ปานใดว่าติ นี่ล่ะ ไทยซุมื้อนี่บ่คือแต่กี้ กี้เบิ่งโทรทัศน์นี่ บู๊ย การบ้านการเมืองเฮาก็ฮ้อนดุเดือดปานนี้ สมัยแต่กี้เนาะ แต่มีเฮามีโทรทัศน์ใหม่ๆ เบิ่งหนังก็ม่วน เบิ่งละครก็ม่วน เบิ่งข่าวแฮ่งม่วนคัก <laughs> มาแต่นาเบิ่งหนัง มาบ้านเดียวบ่ทันหนังยามแลง ถ้ากินข้าวแลงซ้ำ เบิ่งหนังก่อนจะไปกินข้าวแลง ถ้ามีหนังใหม่ๆ เนาะ โอ้ย คือเบิ่งดีคักดีแน่ ได้กินดีกันได้ หนังก็เบิ่งดี ข่าวก็เบิ่งดี แต่ว่าซุมื้อเบิ่งดีบ่ ดีแบบบ่สบอารมณ์ ดีแบบบ่ถืกใจ เบิ่งพอฮู้ พอจบไปจั่งซั้นล่ะ เพราะมันใจมันต้องการ มันมักเบิ่งแล้วก็ได้เบิ่งไปน่ะเนาะ โอ้ย นายกซุมื้อเป็นจั่งใด นายกซุมื้อนี่ ดี ยกมือให้ดี ทำงานดี เพราะว่าเพิ่นมีพื้นฐานที่ดีมา <laughs> ผู้นำ ผู้หน้าเพิ่นก็ดี <laughs> โอ้ย อยากเนาะ ได้เบิ่งข่าวว่าจั่งใดก็ว่าซั่นนี่ หมู่หนึ่งว่า ปีหน้าให้นายกปรับตัวใหม่ว่าติ ปรับบุคลิกพะนะ ลางคนวิจารณ์ว่าให้ปรับบุคลิก บุคลิกเพิ่นบ่เหมาะสม บ่คือเป็นผู้นำ ผู้นายก สิปรับจั่งใดล่ะ บุคลิกเพิ่น คนเฮามันบ่คือกัน หาคนก็ย่างแอวอ่อน หาคนย่างแอวแข็ง หาคนย่างงาม หาคนย่างก้นฟัด หาคนย่างยกไหล่ เสียเซายกไหล่นี่ โว้ว <laughs> ยากเลย ธรรมชาติสร้าง นายกเฮาคุมื้อนั้นเป็นคนห้าวๆ ผู้หญิงห้าว บ่แม่นผู้หญิงอ่อนหวาน ตามผู้หญิงเบิ่งว่า ผู้หญิงคือคนรวยเพิ่นทำงาน เพิ่นปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดปุ๊ดปัด เป็นคนบ่อ่อนบ่หวาน ผู้เว้าคำจาก็แข็งๆ เสียปรับใหม่นี่ โอ้ ผมว่าเพิ่นปรับยากอยู่ดอก <laughs> นิสัยไผนิสัยมัน ธรรมชาติไผมัน นายกที่ถืกตาผู้ใหญ่ผู้ใดก็ให้นายกที่ถืกตาผู้ใหญ่ ได้เบิ่งเพิ่นผ่านมาอยู่ว่า แรกๆ ผู้ใหญ่คึกฤทธิ์ บ่ค่อยเห็นหน้าเพิ่นเท่าใดดอก แต่กี้ทันมีโทรทัศน์เบิ่ง ขาวดำอยู่เฮือนก็บ่ค่อยได้เบิ่ง แต่กี้แต่กี้ก็ได้ ไฟฟ้าเพิ่นมี ตอนมีคึกฤทธิ์เป็นนายก ไฟฟ้าอยู่บ้านเพิ่นมี ช่วงหลังมาจากหั้นมาเลยมี คึกฤทธิ์นี่เว้า โอ้ย เสียงเพิ่นม่วน เว้าบ่หยาบ เว้าเป็นตาฟัง ปานพากย์หนัง เสียงเพิ่นเว้า โอ้ย มักให้ มักผู้ใหญ่คึกฤทธิ์เท่าปานนี้ ในหัวใจเลยเว้ย ต่อมามักไผหั่นน่ะ พ่อใหญ่ทักษิณ นายก พ่อใหญ่นายกทักษิณก็มักอยู่ดอก ก็บ่ถึงขั้นที่ว่า อันนี้ปานใด ก็นิยมชมชอบเพิ่นอยู่ ก็บ่ถึงว่าบ่มัก บ่ถึงว่าบ่นี่ ก็ธรรมดาว่าเพิ่นเก่ง เพิ่นบริหารเก่ง ก็บ่ทันได้นี่ปานใด เพราะว่าใจยังนำพ่อใหญ่คึกฤทธิ์บ่เปลี่ยนแปลง ต่อมามักไผซั่นติ <laughs> มักนายกยายยิ่งลักษณ์ มักเพิ่นผู้งามติพ่อใหญ่บัว เพิ่นบุคลิกเพิ่นหยังเพิ่นนี่ ทรงเข้าตาว่ะ แม่นเด้ นายกยิ่งลักษณ์นี่ อุ้ย ไม่คือว่ายาย เอาบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นกันยายแล้วซุมื้อนี้ ส่ำเหมือนนายกยิ่งลักษณ์เพิ่นเอิ้นยายบ้านเฮานะ เอิ้นกัน เอิ้นยายว่าเฒ่าติ บ่แม่น คำว่ายายคือความให้ความเคารพนับถือ ทางบ้านเฮาเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้เฮาควรเคารพนับถือ บ้านเฮาว่าใหญ่แล้ว คันเอิ้นแม่ใหญ่ก็บ่แม่น เอิ้นยายคุมื้อนี่ บ้านเฮาบ่มีแม่ป้าพ่อลุงบ่มีดอกคุมื้อนี่ อาวอาบ่มี ใส่ยาย ยาย เอิ้นกันง่ายๆ ถ้าอื่นสิเข้าใจว่าเฒ่าแล้วว่าซั่น บ่แม่น คำว่ายายเอิ้นกันง่ายๆ เคารพนับถือ คนที่ควรเคารพนับถือคือยายเฮานี่ล่ะ คือยาย เอิ้นยาย ยาย อาป้าบ่มีดอกคุมื้อนี่ ยาย นี่คือเฮาให้ความเคารพนับถือกัน ทางบ้านเฮาเนาะ ละส่งเข้าตามักเพิ่นอยู่ ท่าทางเพิ่น เพิ่นเว้าเพิ่นจาเนี่ย ทรงเข้าตาเพิ่น บ่แม่นเขาว่าตาเป็นผู้งาม ว่าผู้งามเด้ คืออยู่ คือคนนายกคู่มื้อนี่อยู่ <laughs> แค่คู่มื้อยังเด็กอยู่ ยังน้อยอยู่ เขาก็ว่าเด็กว่าน้อยจั่งซี้เนาะ แต่เพิ่นเป็นนายกที่หนุ่ม แต่ความสามารถของเพิ่นนี่ <laughs> บ่แม่นเด็กเด้อ คัก มันมีพื้นฐานมานำแต่นี่ล่ะ เพิ่นว่า พื้นฐานเพิ่นมาจั่งใดเพิ่นก็คือกันนั่นล่ะกับพ่อเพิ่น เก่ง คนที่บ่มักเพิ่นนี่มาโจมตีคักแท้น่ะ อันมันเป็นฝ่ายบ่มัก คันบ่ถืกธาตุแล้ว แม่นเจ้าสิบินให้เบิ่ง เบิ่นให้เบิ่ง ก็บ่ถืกธาตุคือเก่า <laughs> ถืกบ่ถืกซ่างท่าน คือจั่งใดล่ะ ถืกก็ว่าบ่ให้ถืก เป็นหยังติ มีบ่ ประเทศไทยสิมาผิดกันปานนี้ <laughs> การเมืองมีกัน ตะกี้บ่มีเนาะ โอ้ย มันเป็นหยังจึงมีแต่สิเอาฮักเพิ่น เป็นหยังบ่สู้กันว่า คันว่านายกอุ๊งอิ๊งคู่มื้อนี่บ่ดี บ่เก่ง บริหารประเทศชาติบ่ได้ ซุมว่าบ่มักนั่นแหม ก็สู้ขึ้นมาให้เบิ่งแหน่ เพิ่นมักผู้ใด พ่อใหญ่ป้อมติ คือให้เพิ่นเป็นนายก คันว่าพ่อใหญ่ป้อมนี่ มันแม่นแล้วผู้เจ้า ชาวบ้านเสียงส่วนหลายเด้อ บ้านนอกคอกนา <laughs> แต่หมู่บ้านเฮานี่ มันเป็นจั่งใดล่ะ ผ่านบ่ <laughs> พ่อใหญ่ เฮาตอบในใจเฮานี่ล่ะ บ่ได้ว่าผ่านบ่ผ่านดอก คือมักบ่มักกะ เฮาก็เบิ่งมาแล้วว่า คันมักเลือกตั้งมันคือสิบ่ สองสมัยมันคือสิบ่ผ่าน มันกลุ่มก้อนอำนาจ คนคู่มื้อนี่ ผลประโยชน์อยู่ทางใด มันสิดีทางนั้น เจ้าสิถืกบ่ถืก ดีบ่ดีบ่เกี่ยว ขอให้ประโยชน์ร่วมกัน ประโยชน์ลงตัว เท่านั้นละ ซุมื้อนี่ บ่อื่นบ่ไกล ผลประโยชน์อย่างเดียว <laughs> ถ้ามีผลประโยชน์มานี่ ถูกต้องหมด เป็นจั่งว่าจั่งซั้นผู้ใหญ่ เอ้า ส่องเบิ่ง คือผู้ใหญ่ว่าบ่ เอ้า คิดเบิ่งดู พ่อใหญ่ทักษิณ นายก ลูกน้องเพิ่นหลายกี่ เชียร์เพิ่นคักๆ ไปนำกันอาลาดอาลาด สมัยนั้น เรื่องซุมื้อนี่คือบ่ไปนำกัน <laughs> เรื่องคือบ่เชียร์กัน เรื่องคือบ่เว้าบ่ว่ากัน คือแตกกันหลาย มันเป็นนำจังหวะ เป็นช่วง นี่แหละผลประโยชน์ การทำมาหากินบ่เข้าไผออกไผ จั่งใดก็หาให้ลูกกับเมียให้ครอบครัวซะก่อนเถาะ อีหลีเนาะ สิว่าเพิ่นก็บ่ได้เด้ นาเพิ่นแหม เพิ่นเคยปลูกมัน มันก็ถนัดทั้งปลูกมันก็สิปลูกมันอยู่อะ สิเพิ่นไปฟักลาบมันก็เฮ็ดบ่เป็นแล้ว บ่ถนัด เก่งทั้งด่าคน แต่ก่อนก็ด่าฝ่ายพี้ อยู่ไปก็มากลับตัวไปด่าฝ่ายพุ้น ย่องฝ่ายพุ้น เขาบ่ย่องฝ่ายพี้ ย่องไปนำ <laughs> ผลประโยชน์ซื่อๆ ดอก บ่อื่นเดียวไกลดอก <laughs> เฮ้ย เรื่องส่วนตัวเพิ่นเอาบ่จักเนาะ เพิ่นยากกันหยังก็บ่จักดอก ฮู้แต่ว่ายุ่ง เบิ่งบ่แซ่บ เบิ่งข่าวบ่ม่วน ถ้าเลือกตั้งสมัยหน้าเฮา ซ่อมเบิ่งคัก <laughs> ซุมเสียงส่วนใหญ่สิเป็นจั่งใด <laughs> สู้เสียงส่วนหลายบ่ แต่เก่าเสียงส่วนใหญ่มาบ่ได้ พ่อใหญ่ก็ว่ามันเจ็ดมังอะ เสียงส่วนใหญ่ เลือกตั้งบ่ได้จักคน <laughs> ซุมเสียงส่วนใหญ่ สู้เสียงส่วนหลายบ่ได้ เลือกตั้งใดก็ชนะยามนั้น เสียงส่วนหลายมา อันเสียงส่วนใหญ่ มีแต่เสียงส่วนใหญ่แหล้ว <laughs> เลือกตั้งบ่ได้จักเทื่อ บ่ได้จักคนซ้ำ แม่นบ่ <laughs> แม่นนี่เนาะ เฮ้ย คักว่ะ